Scania Irizar i8 First Class Bus รถบัสเรือธงจาก Scania นำความหรูหรามาสู่การเดินทางไกล ด้วยไดนามิกเทคโนโลยี ความงามและนวัตกรรม มันคือรถทัวร์ระดับ First Class อย่างแท้จริง การบำรุงรักษาและการซ่อมแซม ได้รับการสนับสนุนจาก Scania แบบครอบคลุมเครือข่ายบริการทั่วโลก Scania i8 ถูกนิยามให้เป็นแหล่งกำไรที่แข็งแกร่งสำหรับธุรกิจของคุณในอีกหลายปีข้างหน้า Scania i8 ตัวรถมีความยาว 13.22 เมตร ถึง 14.07 เมตร ความจุของที่นั่ง 53-59 ที่นั่ง หรือมากกว่านั้น ประตูขึ้นลงสำหรับผู้โดยสารมี 2 ประตู และทางออกฉุกเฉิน 1 ประตู ความจุของน้ำมันเชื้อเพลิง 567 ลิตร น้ำยาช่วยบำบัดไอเสียและลดมลพิษ AdBlue Scania 80 ลิตร พื้นที่คนขับใช้ระบบข้อมูลจัดการยานพาหนะของ Scania Iris 6860 เข็มขัดนิรภัยสำหรับคนขับ ที่พักแขนซ้ายและแขนขวา ม่านบังแดดหน้ารถ ระบบไฟฟ้า ไมโครโฟนจาก Bosch รวมอยู่ในที่นั่ง กราฟวัดความเร็วระบบดิจิตอลสโตริชที่ชาร์จไฟ 12 วัตต์ USB เบาะที่นั่งปรับไฟฟ้าและทำความร้อนได้ กล้องถอยหลัง กล้องหน้ารถควบคุมการขับขี่ด้วยระบบไฟฟ้า ที่ปัดน้ำฝน ความเร็ว 3 ระดับ Guide Area Irizar i8 เบาะนั่งสำหรับไกด์ มีทั้งหมด 3 จุดพร้อมเข็มขัดนิรภัย ไฟอ่านหนังสือ LED ไมโครโฟนไกด์ ไมโครโฟนเสริมที่เสา B พื้นที่ผู้โดยสาร เบาะนั่งแบบปรับเอนได้เฉพาะรุ่น Irizar i8 เข็มขัดนิรภัย พนักพิงศีรษะและด้านข้าง ที่วางนิตยสาร ระบบปรับอากาศโซนคู่ ควบคุมระบบอุณหภูมิโดย Heat Sparker Converter ทำความร้อนที่ผนังด้านข้าง เครื่องทำความร้อนเสริมหลังคา ประตูเปิดปิดด้วยมือ2บานบนหลังคา ระบบส่งกำลัง Scania DC13 115 แรงม้าถึง 410 แรงม้า 13 ลิตร ยูโร 6 เครื่องยนต์มีการควบคุมการปล่อย SCR กำลังสูงสุด 300 กิโลวัตต์ 410 แรงม้า 1,900 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 2,150 นิวตันเมตร 1,000 ถึง 1,300 รอบต่อนาที Scania GR 875R เกียร์ 8 สปีด พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ Two Pedal Opticruise ความปลอดภัยอุปกรณ์ระบบ Active Cruise Control ระบบการเตือนออกจากเลนเบรกเพื่อความปลอดภัย และการเบรกฉุกเฉินชั้นสูง EBS ระบบเบรกอิเล็กทรอนิกส์ ABS ระบบเบรกป้องกันการล็อกล้อ TC ระบบควบคุมการลื่นไถล Scania Integral Hydraulic Retarder การควบคุมด้วยตนเองหรืออัตโนมัติ ESP โปรแกรมควบคุมการเสถียรของอิเล็กทรอนิกส์ ไอเสียควบคุมอัตโนมัติ ระบบดับเพลิงภายในห้องเครื่อง ความบันเทิงเต็มรูปแบบภายในห้องโดยสาร ที่ชาร์จไฟ USB 12 วัตต์ วิทยุ CD DVD จอทัชสกรีน ทีวี 22 นิ้ว และ 15 นิ้วด้านหลังเหนือห้องสุขภัณฑ์ ระบบถุงลมปรับขึ้นหรือลดตัวถังรถยนต์